สวัสดีค่ะ同学们好สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะคะ ค่ะวันนี้เจอกับเราซื้อมีหน้าอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาภาษาจีนกันนะคะ เด็กๆวันนี้นะคะ หัวข้อของเราก็เหมือนเดิมเลยค่ะ快乐学汉语快乐学汉语สนุกสนานเรียนภาษาจีนค่ะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในบทที่หนึ่งนะคะ นักเรียนเรายังอยู่ในบทที่หนึ่งนะคะ บทที่หนึ่งของเรานั่นก็คือพินอินเปี่ยวพินอินเปี่ยวที่แปลว่าตารางสัทอักษรพินอินนั่นเองค่ะค่ะครั้งที่แล้วนะคะ เราซื้อก็ได้สอนเรื่องของพยัญชนะแล้วก็สระไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ เราซื้อจะมาสอนเรื่องการเทียบพยัญชนะค่ะการเทียบพยัญชนะนะคะการเทียบพยัญชนะก็คือการที่ เราเนี่ยเอาพยัญชนะของภาษาจีนนะคะเทียบเป็นพยัญชนะของภาษาไทยแล้วเราจะมาดูกันว่าเมื่อเราเทียบแล้วเนี่ยพยัญชนะในภาษาจีนเนี่ยจะเท่าตัวอะไรจะเทียบได้กับตัวอะไรในภาษาไทยนะ มาดูไปพร้อมๆกับเราซื้อนะให้นักเรียนนะคะตั้งใจฟังนะเพราะว่าเราซื้อมี งานให้เรียนทำด้วยอยู่ท้ายคลิปนะคะ พร้อมๆกันไปเลยนะตั้งใจฟังนะคะ ปอ ดูตามลูกศรสีแดงนะคะนักเรียนเห็นลูกศรไหม ปอตัวแรกปอที่อ่านว่าปอเทียบได้เท่ากับพยัญชนะในภาษาไทยก็คือปอปลานั่นเองต่อไปค่ะพอ เราเทียบพยัญชนะก็คือเป็นพอพานนะคะต่อไปค่ะมอเราเทียบได้เท่ากับมอม้าค่ะต่อไปฟอฟอเราเทียบได้เท่ากับพอพานนั่นเองค่ะ ฟอฟันนะคะฟอฟัน ต่อไปเตอเตอเราเทียบได้เท่ากับตอเต่าค่ะ ต่อไปนะคะเธอเทียบได้กับทอทหารนะคะ ต่อไปค่ะเนอเนอเทียบได้เท่ากับนอหนูนั่นเองค่ะต่อไปเลอเลอนะคะเทียบได้เท่ากับลอลิงค่ะมาดูต่อไปเลย เกอนะคะเกอเทียบได้เท่ากับกอไก่ค่ะต่อไปเคอเคอนะคะเทียบได้เท่ากับคอควายค่ะ ต่อไปเฮอเฮออันนี้เทียบได้สองตัวเลยทั้งฮอทั้งคู่แล้วก็หอหีบนะคะต่อไปจีจีเทียบได้เท่ากับจอจานค่ะต่อไปชีชีเทียบได้เท่ากับชอช้างนะคะต่อไปซีซีเทียบได้เท่ากับซอโซ่ค่ะ ต่อไปยังมีอีกนะคะ ตอนนี้นะคะอ่านว่าจือจือเทียบได้เท่ากับจอจานกับรอเรือสองตัวติดกันนะคะต่อไปชื่อชื่อเทียบได้เท่ากับชอช้างกับรอเรือสองตัวติดกันเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปค่ะซือชื่อเทียบได้กับโซโซ่กับรอเรือ2ตัวติดกันค่ะส่วนตัวนี้ค่ะ ยือยือเทียบได้แค่รอเรือตัวเดียวนะคะ ต่อไปจือจือเทียบได้เท่ากับจอจานค่ะ ต่อไปค่ะชื่อชื่อเทียบได้เท่ากับชอช้างค่ะ ต่อไปซือซือเทียบได้เท่ากับซอโซ่ค่ะส่วน2ตัวด้านล่างนะคะมีสีแดงยังจำกันได้ไหมคะว่ามัน2ตัวนี้มันเป็นยังไงทำไมเราซื้อถึงใส่สีแดงไว้ จำได้ไหมคะ ที่เราซื้อใส่สีแดงไว้ก็คือ มันเป็นพยัญชนะพิเศษพิเศษยังไงคะนักเรียน พิเศษก็คือมันเป็นได้ทั้งพยัญชนะแล้วก็เป็นได้ทั้งสระหรือว่าเป็น กึ่งพยัญชนะกึ่งสระนั่นเองตัว e ตัว e นะคะเราเทียบได้เท่ากับยอยักษ์ ไม่ใช่ออ่างนะคะนักเรียนต่อไปอูอันนี้เทียบได้เท่ากับวงแหวนค่ะ เมื่อกี้นะคะเราซื้อก็ได้อธิบายเรื่องการเทียบพยัญชนะของภาษาจีนเป็นภาษาไทยแล้วนะนักเรียนต้องจำให้แม่นนะคะเรื่องนี้ต้องใช้ไปตลอดเลย ทีนี้ค่ะมาดูอันนี้กันค่ะ เป็นสระเดี่ยวสระเดี่ยวนะคะ อันนี้ตัว A เนี่ยเราอ่านว่า R R นะคะก็คือสระ R ต่อไป O อันนี้เราก็อ่านว่า O คือสระ O ต่อไป เออ เออ ก็คือสระเออต่อไป I I อันนี้อ่านว่า E E ก็คือสระ E ต่อไปค่ะ U U ก็คือสระ U ส่วนอันนี้อ่านว่า V ค่ะ V นะคะอันนี้จะออกเสียงยากนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะคะเราค่อยๆเรียนกันไปนะO V ในนี้มีสระเดี่ยว6ตัวนะคะสระเดี่ยวมีแค่6ตัวส่วนพยัญชนะมีเท่าไหร่คะนักเรียนจำได้ไหม พยัญชนะมีทั้งหมด23สระเดี่ยวมี6ทีนี้ค่ะเรา จะเอาพยัญชนะแล้วก็สระเดี่ยวเนี่ยทั้งสองอย่างเนี่ยเอามาผสมกันแล้วก็กลายเป็นคำหนึ่งคำในพินอินนะคะนักเรียน นักเรียนตั้งใจฟังนะ ดูตัวอย่างที่เราซื้อยกมาก่อนข้อที่1เนี่ย B กับ E เนี่ยเราแยกกันเลยก็คือ B บวก E ใช่ไหม ทีนี้B นี้ในพยัญชนะเราอ่านว่าป ป เทียบได้เท่ากับปปาบวกกับเอหรือว่าสระเอเนี่ยก็จะเป็นป เอเปอคำนี้แล้วก็จะอ่านว่าเปอ ต่อไป อันนี้เกอ เทียบได้เท่ากับกอไก่บวกกับสระโอก็จะเป็นกอโอโกโอไม่ยากเลย ต่อไป อันนี้ค่ะ จอจานบวกกับสระอีก็จะเป็นจออีจี ต่อไปนะคะอีกตัวอย่าง อันนี้ ที่เราอ่านว่าจือจือ Z H ใช่ไหมก็คือจอจานกับรอเรือ2ตัวจอจานกับรอเรือบวกกับออ่างก็จะเป็นจา จานะคะไม่ใช่จานะจา ต่อไป ข้อ5ค่ะ ยืยืเทียบได้เท่ากับรอเรือบวกกับสระอูก็เป็นรออู รู ต่อไปค่ะข้อ6นะคะ e e คือยอยักษ์ยอยักษ์บวกกับสระอาก็จะเป็นยออา ยออาอะไรคะยออายา เราซื้อได้ยกตัวอย่างการที่เราเอาพยัญชนะแล้วก็เอาสระเดี่ยวมาผสมกันแล้วนะคะนักเรียนทีนี้เราซื้ออยากจะให้นักเรียนเนี่ยได้ลองฝึกผสมกันระหว่างพยัญชนะแล้วก็สระเดี่ยวเราซื้อก็เลยมีการบ้านให้นักเรียนได้ทำกันค่ะ การบ้านของเราซื้อเนี่ยมีแค่4ข้อนะคะมีแค่4ข้อไม่ยากไม่เยอะ เราซื้อจะให้นักเรียนเนี่ย เอาพยัญชนะกับสระเดี่ยวนะคะมาผสมกันตามคำที่เราซื้อกำหนดให้แล้วก็เขียนการบ้านเนี่ยลงในสมุดนะคะอย่างเช่นตัวอย่างที่เป็นตัวอักษรสีแดงเลยบนหน้าจอนะคะตัวอย่างก็คือเหมือนว่าเราจะยกว่า B กับ A ก็คือเท่ากับอะไรก็เขียนไปเลยเหมือนอันนี้ BA เท่ากับปลาก็คืออันนี้เวลาตอบก็ตอบตามตัวอย่างได้เลยนะคะมี4ข้อตามนี้เขียนลงในสมุดถ้านักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะคะ เราจะรบกวนผู้ปกครองนะคะถ่ายรูปงานของนักเรียนนะคะลงในไลน์ส่วนตัวของเราซื้อนะส่งมาให้ในไลน์ส่วนตัวเราซื้อเลยแล้วก็หลังจากที่ส่งรูปเข้าไปแล้วเนี่ย ให้ผู้ปกครองนะคะพิมพ์ชื่อ สกุลแล้วก็ชั้นพิมพ์ชื่อสกุลชั้นให้เราซื้อด้วยนะคะเพราะว่าเวลาเราซื้อปล่อยคลิปไปเนี่ยเราซื้อปล่อยไปหลายห้องนะคะ แชทมันจะเข้ามาแล้วก็เราซื้อก็จำไม่ได้ว่าขอชื่อเนี่ยมาส่งมาแค่รูปเนี่ยเราซื้อก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครนะคะเรารบกวนพิมพ์ชื่อสกุลแล้วก็ชั้นมาด้วยนะคะเราซื้อจะได้ตรวจอย่างถูกต้องนะ ทีนี้การบ้านก็ตามนี้เลย4ข้อนะคะส่วนวันนี้นะคะคลิปการสอนภาษาจีนของเราซื้อเนี่ยก็มีเพียงแค่นี้ค่ะแล้วเจอกับเราซื้อมีหน้าใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ค่ะใจเตี้ยนค่ะ สวัสดีค่ะ